หนึ่งนาทีกับกปถ
อุบัติเหตุจากการขับขี่อาจมาจากสาเหตุของการมองข้ามหรือว่าไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องอย่างเช่นการวางสิ่งของต่างๆไว้ที่เบาะหน้าหรือเบาะหลังที่ว่างอยู่โดยไม่จัดวางให้มั่นคงปลอดภัยและไม่ทันสังเกตว่าสิ่งของนั้นอาจจะร่วงหล่นกลิ้งตกไปอยู่ใต้แป้นเบรกและไม่สามารถก้มตัวลงหยิบสิ่งของที่พื้นเนื่องจากรถกำลังแล่นบนท้องถนนหากก้มลงเก็บนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อการขับขี่ ในกรณีเช่นนี้หากผู้ขับขี่รู้ตัวก่อนว่ามีสิ่งของตกไปอยู่ใต้แป้นเบรกให้พยายามใช้เท้าเขี่ยสิ่งของนั้นให้พ้นใต้แป้นเบรกและรีบนำรถจอดเข้าข้างทางเพื่อจัดการเก็บสิ่งของให้เข้าที่โดยจัดระเบียบการวางสิ่งของให้ดีเพราะหากสิ่งของนั้นกลิ้งตกใต้แป้นเบรกโดยผู้ขับขี่ไม่รู้ตัวก็อาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม